เรามักจะได้ยินคำว่าโลกยุคก่อนสงครามโลกและโลกยุคหลังสงครามโลกซึ่งมีความหมายก็คือโลกได้รับผลกระทบภายหลังสงครามเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินในหลายๆด้านทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีแต่ในอนาคตเราอาจจะได้ยินคำว่าโลกยุคก่อนโควิดและโลกหลังยุคโควิดก็เป็นได้เนื่องจากวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ถึงแม้จะไม่ใช่วิกฤตที่เกิดจากสงครามระดับภูมิภาคแต่ก็ก่อให้เกิดผลกระทบมหาศาลต่อมวลมนุษยชาติทั่วโลกในทุกๆด้านไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันวันนี้เราจึงจะมาลองดูกันว่า5สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลหลังยุคโควิดจะมีอะไรบ้าง 1. ก้าวสู่ยุค AI อย่างเต็มรูปแบบ การเว้นระยะห่างทางสังคมหรือมาตรการปิดเมืองเพื่อยับยั้งการระบาดของเชื้อไวรัสอาจเป็นการเปิดโอกาสให้ระบบปัญญาประดิษฐ์แห่งอนาคตหรือ Future Artificial Intelligence ได้แสดงบทบาทเป็นพระเอกอย่างจริงจังในการทำงานหลายๆอย่างเพื่อทดแทนมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการขาดแคลนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอันเนื่องมาจากบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งถือเป็นทรัพยากรสำคัญและมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญเสียไปในระหว่างทำการรักษาผู้ป่วย ดังนั้นระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการบังคับหุ่นยนต์ต่างๆที่จะเป็นผู้ช่วยแพทย์หรือเป็นระบบที่ปรึกษาเฉพาะทางสามารถสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่ง AI นั้นจะมีส่วนที่เป็นหัวใจหรือสมองของระบบได้แก่เทคโนโลยีการเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning โดยเครือข่ายประสาทเทียมที่เรียกว่า Deep Neural Network ซึ่งสร้างโดยเลียนแบบเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมองของคนเราระบบแบบนี้ประมวลผลข้อมูลได้จำนวนมากอย่างมีประสิทธิภาพสูง ในวิถีทางที่ AI ยุคก่อนหน้านี้ไม่เคยทำได้มาก่อน ซึ่งจะทำให้เกิดความเที่ยงตรงแม่นยำสูงมากจนสามารถนำไปใช้ทางการแพทย์ได้เช่นมีการทดลองนำ AI ชื่อ CheXNet นำมาวินิจฉัยผลการตรวจโรคปอดบวมแข่งกับรังสีแพทย์พบว่า CheXNet นั้นทำงานได้แม่นยำกว่าจึงนำมาใช้เป็นเสมือนผู้ช่วยแพทย์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ขาดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 2. การสร้างกายจำลองเพื่อความก้าวหน้าทางการแพทย์ ปัญหาใหญ่ของการผลิตยาสมัยใหม่คือมีหลายขั้นตอน โดยเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทดสอบในอาสาสมัคร ซึ่งต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นโจทย์สำคัญในทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ ในการหาวิธีการทดสอบยาให้ได้ใกล้เคียงกับสภาพร่างกายของคนจริงๆ แต่ทำได้รวดเร็วกว่า และไม่ต้องทำในคนจริงๆ ซึ่งหนึ่งในวิธีเหล่านั้นเรียกว่าการผลิตกายจำลองทดสอบยา ความก้าวหน้าครั้งใหญ่เกิดขึ้นจากระบบที่เชื่อมต่อออร์แกนอยด์ของอวัยวะต่างๆเข้าด้วยกันผ่านระบบของเหลว จนได้ผลลัพธ์คล้ายเป็นร่างกายเทียมขนาดจิ๋วหรือเป็นกายจำลองที่นำมาใช้ทดสอบยาได้ จุดเด่นของระบบแบบนี้คือ สามารถออกแบบให้ใช้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนได้ จึงเป็นการแพทย์เฉพาะบุคคลอีกแบบหนึ่ง ระบบนี้ทำให้การทดสอบยากับเซลล์เพาะเลี้ยงแต่ละชนิดเป็นเรื่องล้าสมัย เพราะมันเลียนแบบการตอบสนองของร่างกายจริงๆได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบีบตัวของเซลล์หัวใจ การตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันของเซลล์กระดูก การส่งถ่ายและกำจัดสารต่างๆออกจากเซลล์ไต รวมไปถึงการเผาผลาญทำลายสารต่างๆในเซลล์ตับ ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีการเพาะกลุ่มเซลล์สมองที่เรียกว่า Brain Organoid ที่มีขนาดและรูปร่างคล้ายกับสมองของตัวอ่อนในครรภ์อายุ 5 สัปดาห์ มีขนาดเท่าก้อนยางลบดินสอ และส่งถ่ายกระแสประสาทได้จริง จึงใช้เป็นโมเดลในการทดลองต่างๆ ตัดปัญหาจริยธรรมเรื่องการใช้มนุษย์ทดลองยาโดยตรง ซึ่งปัจจุบันมีการนำมาใช้ศึกษาโรคสมองบางอย่างแล้ว เช่น โรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคจิตเภท และโรคหมกมุ่นหรือโรคซึมเศร้า ไม่เพียงแต่สมองจิ๋วยังมีอวัยวะอื่นๆอีกหลายอย่างก็เพาะเลี้ยงได้เช่นกัน เรียกรวมๆว่าเป็นออร์แกนอยด์ที่แปลว่าอวัยวะเล็กๆ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ตรวจวิเคราะห์ทดสอบที่สำคัญได้ เช่นตรวจความเป็นพิษและศึกษาปฏิสัมพันธ์ของเซลล์กับสารออกฤทธิ์นั่นเอง 3. การพัฒนาเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงแบบเต็มรูปแบบ วิกฤตแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทำให้ธุรกิจส่วนใหญ่ไม่สามารถทำงานได้แบบเดิม พนักงานไม่สามารถออกไปทำงานได้ เมื่อเราต้องอยู่บ้านนานๆ เราก็จำเป็นจะต้องหารายได้ เรายังต้องทำงานและอาจต้องพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัลในการทำงาน ทั้งในการทำงานจากที่บ้าน รวมไปถึงการนำมาสร้างธุรกิจใหม่ๆ เพื่อความอยู่รอดจากรูปแบบเดิมๆ เพื่อรองรับหากวิกฤตเกิดขึ้นยาวนาน ไม่ใช่แค่1เดือน แต่อาจยาวนานข้ามไปเป็นปีก็เป็นได้ มนุษย์จึงจำเป็นจะต้องหาแนวทางในการทำธุรกิจใหม่ๆ ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งในปัจจุบันวิกฤตครั้งนี้เป็นการบังคับให้คนใช้เทคโนโลยีผ่านอินเทอร์เน็ตกันอย่างหนาแน่น เป็นเสมือนจุดทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตทั่วโลกอย่างไม่เคยมีมาก่อน หลายพื้นที่ในยุโรปและสหรัฐ ความเร็วอินเทอร์เน็ตช้าลง เนื่องจากมีผู้ใช้งานอยู่ที่บ้านพร้อมๆกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในอนาคตเราอาจได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะทำให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาสถาปัตยกรรมระบบเครือข่ายหลัก สำหรับเครือข่าย 5G จะมีการรับส่งข้อมูลสูงสุดเพิ่มขึ้นไปอีก 20 เท่าจาก 4G แต่ว่าที่พิเศษคือใช้การได้แม้แต่ขณะที่เคลื่อนที่เร็วถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสามารถในการส่งข้อมูลต่อพื้นที่หรือ Area Traffic Capacity จะเพิ่มขึ้นอีก 100 เท่า ซึ่งในอนาคตอันใกล้เราอาจจะได้ใช้ระบบที่ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น คือ 6G ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะเร็วถึง 1 เทราไบต์ต่อวินาที หรือพูดง่ายๆ ประมาณ 100 เท่าของ 5G ในปัจจุบัน การพัฒนาเหล่านี้เองจะสร้างโอกาสต่อยอดให้เกิดการพัฒนาแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีอื่นๆเข้าไว้ด้วยกัน เช่น AI Big Data Cloud และ IoT เป็นต้น ทำให้สามารถรองรับระบบรถยนต์ไร้คนขับ การทำงานหรือเล่นเกมผ่านโปรแกรมแบบ Virtual Reality Augmented Reality และ Mixed Reality ได้ ทำให้มีโอกาสเกิดบริการรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนได้อย่างมากมาย เช่นห้างสรรพสินค้าออนไลน์เสมือนจริง การเชื่อมต่อยานพาหนะเข้ากับระบบควบคุมการจราจรได้ สามารถให้บริการการปรึกษาทางการแพทย์ทางไกล หรือแม้แต่ผ่าตัดทางไกลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 4. แฟชั่นชุดอุปกรณ์ป้องกันไวรัส ในอนาคตหากเชื้อไวรัสที่มีความร้ายแรงต่อสุขภาพยังคงเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น และแพร่กระจายอย่างควบคุมได้ยาก อย่างเช่น เชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน เราอาจได้เห็นแฟชั่นใหม่ในการปกป้องร่างกายที่นอกเหนือจากหน้ากากอนามัย นั่นก็คือชุดเกราะป้องกันเชื้อโรค โดยอาจถูกออกแบบมาให้ปกป้องทุกส่วนของร่างกาย พร้อมทั้งมีระบบฟอกอากาศส่วนบุคคล ซึ่งอาจทำให้มีลักษณะคล้ายชุดนักบินอวกาศขนาดย่อม ซึ่งนอกเหนือจะสามารถป้องกันเชื้อโรคแล้ว ยังอาจถูกพัฒนาให้สวมใส่สบาย และมีดีไซน์ที่สวยงามอีกด้วย นอกจากในวิถีชีวิตประจำวันแล้ว เราอาจได้เห็นแฟชั่นชุดป้องกันไวรัสดังกล่าวในวงการกีฬา ซึ่งจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรองรับต่อการระบายอากาศและความคล่องตัว ซึ่งอาจเกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬายอดนิยมต่างๆ อาทิเช่นฟุตบอล บาสเกตบอล หรือมวยเป็นต้น 5. การทวนกระแสโลกาภิวัตน์ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก่อนเกิดวิกฤตครั้งนี้ เราได้เห็นหลายประเทศใช้นโยบายแบบเน้นตนเอง หรือปกป้องทางการค้าอย่างชัดเจนกันอยู่แล้ว ประเทศต่างๆจะหันมาพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานในประเทศตนเองเพิ่มขึ้นอีก และกระจายความเสี่ยงด้านการผลิตและขายสินค้า โดยไม่พึ่งพาแต่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น เพราะเห็นผลกระทบชัดเจนจากขั้นตอนการผลิต หรือตลาดขายสินค้าเมื่อยามที่ต้องปิดตัวลง ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการต่างๆ อาทิเช่นการปิดเมืองหรือประเทศเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส การเดินทางของคนแต่ละประเทศก็อาจจะถูกจำกัดและคัดกรองอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ธุรกิจการบินอาจต้องปรับเปลี่ยนไปอย่างมาก เราอาจได้เห็นนวัตกรรมการฆ่าเชื้อและตรวจร่างกายแบบใหม่ๆ ก่อนที่จะเดินทางโดยการขนส่งสาธารณะ ทั้งทางเรือ ทางบก และทางอากาศ เราอาจได้เห็นรูปแบบการออกวีซ่าและการตรวจด่านคนเข้าเมืองที่จะต้องเปิดเผยข้อมูลสุขภาพโดยละเอียดอย่างไม่เคยมีมาก่อน รวมทั้งหากในพื้นที่ที่ไม่อาจควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสได้ในระยะยาว อาจก่อให้เกิดการแบ่งโซนพื้นที่ของแต่ละเมืองออกเป็นชั้นๆ มีการห้ามไม่ให้ผู้คนข้ามเขตระหว่างกันแบบในภาพยนตร์ การพึ่งพาตนเองของคนในชุมชนเดียวกันก็จะมีมากขึ้น ผู้คนจะมุ่งเน้นการแสวงหาปัจจัย 4 อาหาร ที่อยู่ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ให้เพียงพอต่อการเอาชีวิตรอดในภาวะวิกฤตมากขึ้น กว่าการแสวงหาทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นได้